สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อคำอธิษฐานจิตทวงหนี้นะคะ ก็มาเล่าให้ฟังละกันจากประสบการณ์ตรงที่ได้ใช้คำอธิษฐานจิตอันนี้นะคะ ที่แบบว่าทวงหนี้นะคะ ก็คือมันเกิดจากการที่วันน่าจะปีที่แล้วและตั้งแต่ปี 66 ประมาณ 65 66 ประมาณเนี้ย ก็ฟังธรรมหลวงตาใช่ไหมคือทุกวันน่ะจะฟังธรรมตอนรอบทุ่มครึ่ง แล้วก็สวดมนต์พร้อมหลวงตา สองทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ วันนั้น keyword วันนั้นน่ะหลวงตาให้ทดลองคำอธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้านี่เริ่มจากอันนี้นะ ข้าพเจ้าก่อนนอนวันนั้นจำได้เลยก่อนนอนข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิทุกวันด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ข้าพเจ้าขออธิษฐานใครก็ตามที่เคยติดหนี้ข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดขอได้โปรดมาคืนเงินข้าพเจ้าณปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้โดยฉับพลันทันทีด้วยเถิดสาธุค่ะแล้วก็สวดจักรพันธ์แล้วก็นอนหลับไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีคนที่เราแบบรู้จักเนาะเขาก็ถามเราว่าเราอะจะไปไหนซึ่งวันนั้นน่ะเป็นวันที่ต้องไปซื้อหนังสือเรียนให้กับลูกนะคะคนเล็กก็ซึ่งใช้เงินประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะพอเขาก็ถามแล้วก็ตอบบอกเขาไปทีนี้เขาก็เลยโอนเงินมาให้เลยค่ะซึ่งอัศจรรย์มากเป็นตอนนั้นคือแบบว่าเฮ้ยหรือว่านี่เป็นคำอธิษฐานเมื่อคืนคือก่อนนอนเลยนะแล้วเช้าวันถัดมาคือได้เลยนะ1,000 กว่าบาทเนี่ยก็เลยแบบมันก็เลยยิ่งทำให้เรายิ่งเชื่อยิ่งศรัทธาเพราะเราสวดจักรพรรดิด้วยและเราก็อธิษฐานจิตนะคะทำทดลองไปด้วยนะคะไม่ได้สวดอย่างเดียวแล้วก็ทดลองแล้วก็พิจารณาไปในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยว่าอารมณ์เราอยู่อารมณ์ไหนเป็นยังไง นะคะ อยู่ในอารมณ์โกรธไหมเจอแรงกระทบ เจออารมณ์ที่มากระทบแล้วเรา เฉยๆและอยู่ในขั้นเฉยๆและหรือมีอารมณ์ตอบกลับตอบโต้ อะไรไป สวัสดีค่ะทุกคนนะ ลองดูนะทุกคน อันนี้มันเป็น ทดลองอ่ะธิดาก็ทดลองเนาะคือเราไม่ได้แบบ จะเชื่อเลย แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยัง หลาย ๆ ท่านก็ออกมาบอกว่าพระพุทธเจ้าก็ยังบอกให้เราอย่าเพิ่งเชื่อท่านก็คือให้ลองทำดูก่อน ให้ลองฝึกแล้วก็ลองทำดู แล้วเราก็ทำดูแล้ว แล้วมันก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมาเล่าให้ฟัง มันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปลองอธิษฐานจิตดีๆ ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็ อธิษฐานไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้ หรืออาจจะไม่มีใครเคยติดหนี้เราเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นมันมหัศจรรย์มากจริงที่แบบว่า เราอธิษฐานไปก็เราก็คือเช้ามาก็มีคนมาให้เงินเรา หรือ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ เรื่องได้เงินนะคะได้เงินจากคนให้เงินจากการอธิษฐานจิตหรือณช่วงเวลา ระยะเวลาใดเวลาหนึ่งละกันก็จะมีแบบว่า ใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะ เงินใกล้หมด มันก็จะมีแบบ บุญน้ำไหลเงินก็จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆจาก พ่อแม่ให้บ้างอะไรเงี้ย คือให้จากการที่ ผู้ท่านมีโชคนะ คือคนในบ้านเนี่ยจะมีโชคบ่อย จะถูกหวยบ่อย แล้วเราก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยก็คือแบบ ได้รับเงินอะไรอย่างเงี้ย จากแบบเป็นค่าขนมที่เขาถูกหวยกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ มันต้องไปลอง มันต้องไปลอง นะคะ มีอะไรก็ สอบถามกันได้เผื่อใครที่กำลังเริ่มสวดมนต์นะ จริงๆแล้วก็ หลวงตาก็ไม่ได้บังคับนะ ว่าจะสวดบทนี้บทจักรพรรดิสวดบทไหนก็ได้ที่เรารู้สึกดี แต่ขอให้เรา มีความแบบมุ่งมั่นอะตั้งใจไม่ล้มเลิก แล้วก็ทำ เรื่อยๆ ทุกวันสม่ำเสมอ วันละ1 2 3 4 5 บท เท่าไหร่ก็ได้ที่เรารู้สึกดี มัน ไม่ได้หมายความว่าการสวดเยอะๆแล้ว ถ้าเราแบบไม่ได้รู้สึกดีอะรู้สึกแบบ อึดอัดอะมันก็ไม่ได้ผลดี แต่ถ้าเราสวดน้อยหรือสวดเท่าไหร่ก็ได้อะแต่เรารู้สึกดี อารมณ์ดีจิตใจมันโปร่งโล่งสบายเนี่ย อันเนี้ยสำคัญ นะคะ ในส่วนตรงนี้นะ ก็ วันนี้ก็เท่านี้ละกันนะคะ นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ วันที่ 11 วันเสาร์นี้นะคะ หลวงตาม้ามา หล่อพระนะคะ ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะ มาอีกแล้วนะคะ หลวงปู่แผ่บุญให้มันด้วยนะ <laughs> หลวงตามาที่กองบัญชาการทหารบกนะคะ ตรงหลักสี่นะคะ ตั้งแต่ 9 โมงนะ 9 โมงมีหล่อพระนะคะ แล้วก็ 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นสวดมนต์ แล้วก็หลวงตาก็แจกประคำ 1 ทุ่มครึ่ง หลวงตาก็เริ่มบรรยายธรรม 2 ทุ่มครึ่งก็สวดมนต์อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกๆงานอีเวนท์ที่หลวงตาแบบเป็นกิจกรรมที่เป็นงานบุญที่หลวงตาไปหลวงตาจะแจกประคำให้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้เป็นประคำบูชานะคะ <laughs> บูชาทำบุญกับหลวงตาทุกๆโครงการสวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นแบบประคำที่หลวงตาแจกก็จะเป็นเส้นเล็ก แบบนี้นะจ๊ะ ก็ทุกคนไปทำบุญกับหลวงตาได้นะ อันนี้นะคะเนี่ยมีพระธรรมธาตุเส้นเนี้ยเป็นเส้นแรกที่ได้จาก มือหลวงตาหลวงตาแบบคล้องให้อย่างนี้เลย ที่ยางงามที่ยางงามไปทำบุญที่ยางงามแล้วก็ นี้เลยแบบ ปลื้มมากแล้วจะบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่เราอะที่ดานอะอธิษฐานจิตด้วยนะอธิษฐานจิตคือเห็นในไลฟ์ตอนสัก น่าจะ2 ปีปี65เส้นนี้ได้มาต้นปี65มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็คือเราเห็นในไลฟ์ที่ตอนนั้นยังไม่เคยเจอหลวงตาแบบตัวเป็นๆใช่ไหมก็ติดตามทางไลฟ์ทางอะไรอย่างนี้แล้วทีเนี้ยอธิษฐานจิตเนาะแล้วก็นึกภาพตามนะคะก็คือ ว่าตัวเราเองอ่ะได้รับประคำเนี่ยจากหลวงตาแบบนี้เลยอย่างนี้ นี่ ไง แล้วพอวันหนึ่งเนาะไม่น่าหรอก <laughs> ไม่น่าหรอกค่ะก็ เราก็ได้แบบที่เราแบบนึกและจินตนาการไว้และอธิษฐานจิตไว้ว่าวันหนึ่งเราจะได้รับประคำ จากมือหลวงตาเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ด้วย หลวงตาอายุมากแล้วแล้วก็รักษาธาตุขันธ์เนาะก็จะเป็นแบบหลวงพี่ตุ๊ต่างๆก็จะเป็นคนแจกประคำให้นะคะนอกจากว่าคุณจะแบบว่าได้ไปแบบงานบุญที่แบบไปยางงามหรืออะไรเงี้ยที่แบบที่ไม่ใช่กรุงเทพอ่ะ เพราะว่าในกรุงเทพคนจะเยอะแต่ถ้าเป็นแบบว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเส้นสองเส้นเนี้ยจะเป็นที่ ได้ แจก ที่หลวงตาแจกนะคะ นี่เศรษฐีบารมีล้นอันนี้เก็บไว้ส่วนตัวนะคะแจกไปหลายคนมากคือบางทีไปแล้วคือ ทำบุญแล้วก็เราเห็นใครที่แบบ คือรู้สึกว่าอยากจะให้เราก็ให้อ่ะนึกออกว่าแจกเพื่อนๆนี่แหละที่เจอกันนะคะ ส่วนเส้นนี้ รุ่น88รุ่น88นี้บูชามาค่ะ บูชามานะคะ รุ่น เอ้ย ไม่ใช่ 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 88 78 โอ้โห 78 อันนี้บูชามาจ้า 78 แล้วจะบอกว่ามีรุ่น 70 77 จะบอกว่ารุ่นนี้ฮัลโหลฮัลโหลนะคะที่ก็บอกว่าฮัลโหลฮัลโหล 5G ใช่ไหมหลวงปู่เจ้าค่ะ สตังค์จะหมดแล้ว ขอสตังค์ด้วยเจ้าค่ะ ก็ได้บ่อยอยู่นะ ได้บ่อยอยู่ 500 1,000ได้บ่อยเลยนะคะ รุ่นนี้ อยากจะบอกว่ารุ่น 79เอ้ย 77 77อ๋อปีนี้หลวงตา 79 77นะ รุ่นฮัลโหลฮัลโหล 5G เนี่ย ก็คือใช้กรรมตอนสวดกระชับมือมาก เหมาะมือมากจริงๆเหมาะมือมากเหมาะมือมาก แล้วก็รุ่นนี้เส้น two-tone นะคะ บูชามาค่ะทำบุญค่ะ คือทำบุญไปเนี่ยก็หลวงตาก็เอาไปบริหารจัดการสาขาต่างๆที่เป็นสถานธรรมของท่านเนาะก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญแล้วก็ได้มีส่วนในบุญในการที่เราได้ทำบุญกับทุกๆสาขาที่เป็นสถานธรรมของหลวงตามาเนาะเห็นไหมได้เลี้ยงคนบุญล้ำไหลนะบอกเลย แล้วก็รุ่นนี้เส้น two-tone ที่เป็นเส้นที่หลวงตาร้อยเองนะคะ รุ่นหลังๆ แล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นพระผงกายสิทธิ์นะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ไม่ค่อยจะจำชื่อรุ่นเลย <laughs> แต่หลังๆเป็นแบบผู้หญิงสะสมพระงงเหมือนกันแต่ก่อนแบบไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าคนรู้จักมา10หลัก10ปีเนี่ย ไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยก็นะ มีแบบ คือใครได้เริ่มสวดมนต์น่ะจะมีความรู้สึกนะ จะรู้แหละว่าแบบเฮ้ยพลังงานเป็นยังไง แล้วนี่ละรุ่นใหม่ล่าสุดจ้า เป็นองค์ลอยนะคะหลวงตามานะคะ มีพระเกศาด้วยนะ หลวงตามามีผมหลวงตามาด้วย ตรงนี้ ก็วันแรกที่ได้มาคือแบบว่า พลังงานแบบว่า หลวงตาสุดยอดจริง คือใครเห็นน้ำตาไหลเอาจริง ใครที่ไม่เคยเจอแล้วไปเจอครั้งแรกคือแบบว่า เหมือนที่หลวงตาบอกอะน้ำตาไหลนะคะ ปลื้มมันจะมีความปลื้ม เพราะว่าท่านก็อยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการปฏิบัติมาตั้งแต่อายุ29ใช่ไหมปีนี้70เท่าไหร่79 80 79กี่ปีอะ3 4 5 6 7ก็จะ50ปีแล้วไหม50ปีเนาะพลังงานต่างๆที่ท่านสั่งสมมาก็จะเป็นพลังงานดีๆ พลังงานที่แบบมันดีมากอะคือใครเจอแล้วก็แบบเคยเห็นเราเคยเจอคนที่แบบอารมณ์ดีๆ หรือแบบคนที่เขาพลังงานดีไหมแค่เจอหน้าเขาเราก็รู้สึกปลื้มอะปลื้มอะมันจะ feel แบบนั้นเลยนะคะ หรือเราเคยเจอปะล่ะบางคนที่แบบหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเราแบบฉันไม่อยากคุยกับเธอเลยอะเป็นไหมมีนะ คนในที่ทำงาน เป็นไหมใครทำงานประจำนะจะรู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้แบบน่าคุยด้วยน่าเข้าหากับบางคนทำไมรู้สึกพลังงานแบบ ไม่น่าเข้าหาเลยไม่กล้าคุยด้วยอะไรเงี้ยขนลุกขนพองแต่ขนลุกขนพองในเชิงแบบ อยากจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่กับบางคนทำไมรู้สึกดีจังอะไรอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของการแบบสะสมของพลังงานมาสู่ในร่างกายก็คือเหมือนการบันทึกบุญแหละการบันทึกบุญการบันทึกพลังงานที่ดีวิธีคิดที่ดี ความคิดที่บวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้พลังงานในตัวเราอะ เป็นในแบบที่เราแบบ สร้างหรือให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง นะคะ ไม่ใช่เรื่อง ที่พิสดารอะไรแต่ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราแบบว่าได้ฝึกฝนในเรื่องตรงนี้มันจะทำให้คือธาตุขันธ์เราอะจะดีด้วย นะจ๊ะ ก็ ประมาณนี้เนาะ <laughs> ไปค่ะแล้วก็ธิดามีที่ปักหมุดไว้เป็นคำอธิษฐานจิตในช่วงตอนเช้าก่อนนอนหรือตอนกลางคืนก็ได้นะสามารถอธิษฐานจิตได้ทุกวันหรือถ้าว่างนึกขึ้นได้ก็อธิษฐานได้เลยคือมันเป็นการที่ช่วยให้เราอะเหมือนเปลี่ยนโฟกัสอะ ถ้าสมมติเวลาเราเจอเรื่องที่แบบว่า ไม่ค่อยโอเคในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยให้พยายามเราให้ตัวเราพยายามแบบย้ายโฟกัสเปลี่ยนหาที่กิจกรรมแล้วกันกิจกรรมอื่นให้เราทำไม่ว่าจะสวดมนต์หรือว่าคำอธิษฐานจิตดีๆที่เดี๋ยวนี้ มีคนทำออกมาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็แต่ของธิดาก็มีทำไว้เนาะเป็นคำอธิษฐานจิต ที่ ลองไปฟังดูลองไปพูดตามดูนะคะอธิษฐานจิตทุกเช้าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย ทำหลังสวดมนต์ก็ได้มันก็จะทำให้เรานิ่งเนาะจิตใจเราก็จะแบบว่าโล่งโปร่งสบายแล้วเหมาะกับการที่จะอัดคำอธิษฐานจิตนี้ไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะก็เจอกันวันเสาร์นะคะใครเจอธิดาก็ทักทายกันได้นะคะ <laughs> ไปละวันนี้นะคะ มาโชว์พระไปละไปละสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะที่มาติดตามกันนะคะเดี๋ยวจะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเรื่อยๆนะจ๊ะบ๊ายบาย สาธุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ